อันนี้ถ่ายถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
เลย ไม่สั้น
ช่วยเก็บก็ได้
อุ้ยถ้าเกิดเทียบไป
โอ้ย
เอาไม้อันนี้ให้อาจารย์จี๊ดเลย
ไม่มึงเล็กกว่าเยอะเปลี่ยนเปลี่ยนไม่อย่างนี้ไม่มึงเล็กกว่าเยอะ
สะอาดแล้วครับอาจารย์
แล้วเอาแอลกอฮอล์มาเช็ด
อ่ะก็ในฐานะที่วินบอกว่าแก่ที่สุดในวันนี้ใช่ไหมบิน
อ๋ออาวุโสครับแต่พูดว่าแก่ไม่ดี
อ้าวอ๋อวิดีโอซูมไม่ได้
หญิงไม่อยู่แล้ว
วิดีโอซูมไม่ได้
สามปีครึ่ง
สามปีครึ่งนะก็จริงๆ ใช้เวลาทำแลบจริงๆนานแค่ไหนกี่เทอมกี่เทอมเป็นตัวอย่างให้น้องๆ
พวกมึงก็เสียวอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำปีสิบเทอมอ้าวโอกาสนี้พวกปอโทก็ฟัง
ร้อนไหม
เปิดประตูนี่ก็ร้อนแล้วพี่
ไว้
ไอ้ฟังไว้ปอโท
ร้อนเลยใช่ไหมร้อนใช่ไหมครับอาจารย์
สองปีครึ่ง
มันกระเด็น
สามปี
มันกระเด็น
อาจารย์ร้อนไหม
เอาเอาที่เริ่มทำ thesis
ปีแรกไม่ได้ทำเอ๊ะ
อาจารย์ร้อนไหม
เออถูกแล้วไม่ต้อง
ปีแรกทำปะ
ไม่ท
เออทำปีที่สองประมาณสอง
ใช่สตาร์ตตอนปีสองก็สองปี ซึ่งจริงๆเนี่ยก็
ำทำสองปี
ทะเลถลายไปเทอมหนึ่งป่ะ
ปีกว่านั้น
หนึ่ง มากกว่านั้นมากกว่านั้นไม่เป็นตัวอย่างน้องๆนะก็จริงๆ ถ้าตั้งใจทำจริงก็ประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งใช่ไหมเออก็สามารถจบได้
เฮ้ยมันเริ่มมาถึงปี
ครึ่งปี
ตั้งสองวันก่อน
จริงๆหญิงนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งจริงๆก็คือเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะของแลบเราใช่ป่ะ
สวยด้วยค่ะอาจารย์
เออใช่สวยด้วยใช่เชิดหน้าชูตาขึ้นคนตอนนั้น
อย่างนี้อย่างนี้แปดสิบยี่สิบแล้วยี่สิบจบแปดสิบแล้ว
แล้วเป็นคนที่เห็นความเปลี่ยนแปลงคือรู้สึกเข้ามาแรกๆมันจะงองแงงงองแงง
ให้มันมานั่งกินกันไหม
ใช่ป่ะแต่ว่า
ตอนนี้ก็ยัง
เออร้องไห้ด้วย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เริ่มไปโรงงานนี้รู้สึกโอ้เปลี่ยนเลย
หลังจากที่โดนด่าฟองโซ่ไปรอบแรกหายเลย
ใช่ป่ะหลังจากเข้าฮิตาเชียซึ่งไปอยู่จะพาพาแม่ไปด้วยนะรอบหนึ่งไปอยู่บริษัทเขาเนี่ยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็หญิงก็มั่นใจมากขึ้น หญิงก็เลยบอกไปขายสตาร์ดีกว่า
ตอนนี้ก็ได้ระดับควีนมาแล้ว
เอาไม่แต่เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งนะว่า คือบางทีไม่ได้อยู่แค่ในมหาลัยเนี่ยให้ติดต่อคนภายนอกมากขึ้นรู้สึกเป็นคนที่เห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดแต่ที่อาจารย์เอิร์ธพูดร้องไห้นี่จริงนะใครอยู่บ้างรุ่นนะไอจิมอยู่เนี่ยสอบความก้าวหน้าเนี่ยมันน้ำตาไหลพรากพรากยังไม่ทันอะไรเลยแค่สอบความก้าวหน้านะครั้งแรกๆเนี่ย
เห็นหน้าอาจารย์จีแล้วหญิงแบบ
ก็นึกในใจโอ้โหแล้วหญิงมันจะจะรอดได้ไงเนี่ยแต่ตอนนี้สอบจบมันก็ก็มั่นใจมากขึ้น ก็ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะคิดยาวๆไว้
คิดยาวๆนะพี่
ผมต้องพูดเลยเหรอครับ
อ๋อพูดครับพูด
มี เอ็ม ซี ก่อน
แล้ว เอ็ม ซี พูดอะไรเนี่ย
อ๋อเชิญเชิญ
เมื่อกี้อาจารย์จี๊ดก็พูดได้ตรงแบบ
กดไลค์เยอะมากหลายหลายประโยคนะครับ ก็ก็อันระดับถัดมาก็ให้อาจารย์เอิร์ธ พูดอะไรอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นข้อ
นิดนึงนะครับ
ให้เกียรติอ่ายาวๆก็ได้นะครับ
ผมผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหญิงมาเยอะตั้งแต่สอนหญิงตอนหญิงอยู่ปีสองภาคทูนตอนนั้น จำได้ว่าไปสอนไปสอนวิชา Physical Metallurgy แล้วก็เจอผู้หญิงสวยคนหนึ่ง แล้วก็เลยหลอกมาเรียนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ประมาณว่าพอหญิงจะจบปีสี่ก็บอกมาเรียนเครื่องกลไหมเออ
ทำโปรเจกต์ bio กับอาจารย์
ใช่อะไรเงี้ย ปรากฏว่าหญิงนี่เป็นคนที่มี character ค่อนข้างพิเศษ เพราะว่านอกจากสวยแล้ว ยังเอาแฟนมาแนะนำให้รู้จัก เอาพี่ชายมาแนะนำให้รู้จัก
อ่าจน
ขายเครื่องมือให้
ขายของครับขายของขายของครับ
และและผมเองก็ซื้อเอ็มสตาร์มาแล้วด้วย ก็ก็คือก็ไม่รู้ขอให้ประสบความสำเร็จก็อย่างที่อาจารย์จี้บอกหญิงเปลี่ยนไปเยอะนะ หญิงหญิงเคยงองแงงงแงมากเลยสมัยตอนมีไอ้ปุ๊กอยู่ตอนนั้นเนี่ยที่ไอ้ปุ๊ก ใช่ป่ะตอนนั้น
เดี๋ยวให้พี่
แต่ตอนนี้หญิงวันนี้ฟังหญิง present หญิงแบบ
ตัดด้วยนะ
พูดแบบแข็งแรงแล้วก็กล้าตอบเสียงดังวันนี้ เออดูดูดีดูดีครับ ก็ ขออวยพรให้หญิงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ร่ำรวยกลับมาเลี้ยงพวกเราในอนาคตนะเออโอเคครับโชคดีครับ
เอาเอาพี่นิวอีกคนนึง
พี่นิวพี่นิวอยากฟังพี่นิว
พี่นิวครับ
หาพี่นิว
อาวุโส
ก็ ในฐานะที่พี่นิวแบบแก่สุดนะคะ
ขอบคุณ
แล้วก็ทำตัวเป็นพี่ที่น่ารักที่สุด
กดไลค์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 
คือต้องต้องบอกก่อนว่า คืออยู่กับตอนที่อยู่กับพี่ปุ๊กเนี่ยจะงงแงพอพี่ปุ๊กไปแล้วมีอะไรดีๆขึ้น แต่ว่าแต่ว่าจริงๆต้องดีกว่านี้ ถ้าพี่นิวไป
ยังดึง
หญิงจะดูเป็นคนเป็นคนเรียบร้อยดูเป็นคนแสนดีนะฮะ
อ๋อ อยากฟังความคิดเห็นพี่นิวนิดนึงอะคอมเมนต์นิดนึง
น้องหญิงก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับไปอยู่กับพี่ตั้งแต่เหมือนน้องน้องน้องเล็กๆตั้งแต่ตอนเปิดแลบใหม่ๆเนาะก็มีน้องหญิง เหมือนน้องคนสุดท้องของแลบตอนแต่ก่อนนี้เนาะตอนแบบเริ่มขึ้นตึกใหม่
เฮ้ยผมก็รุ่นเดียวกันผมก็สอง
ๆไม่แต่มานานแล้วไง
พี่เป็นผู้ชายไง
แค่เป็นผู้ชายเป็นน้องน้องผู้หญิงคนแรกๆเราก็ดูแลกัน ก็ดีหรือเปล่าส่วนใหญ่น้องก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าพี่ก็เมาเหมือนกันเวลาเราไปด้วยกันใช่ไหมครับ ที่คำที่พี่พูดติดปากว่าก็ ตอนตอนตอน ตอนเริ่มกินพี่ก็บอกว่าหญิงมีอะไร คุยกับพี่แล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์ทางให้ พอเริ่มกินสักพักหญิงเป็นไงไหวไหม พออีกดึกๆเข้าไปหน่อยหญิงดูแลตัวเองแถมดูแลคุณด้วยนะใช่ไหมเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับก็ ก็ดีครับดูแลกันไป
ที่ไม่ที่ไม่ได้ทำทีสิสเนี่ยเพราะอย่างนี้นะคะอาจารย์
ก็ ก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าหญิงคง หญิงเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะครับก็ อยากให้ หญิงได้เจอค้นพบตัวเองแล้วก็ แล้วก็ใช้สิ่งที่ตัวเองค้นพบให้ดีที่สุดนะครับ รับรองว่าหญิงประสบความสำเร็จแน่ๆ
โอ้ยขอเสียงปรบมือพี่นิวด้วยนะคะ
เอาสุดท้ายนะครับพี่หญิงกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งเป็น เป็นอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับแลบจะพูดอะไรถึงอาจารย์พูดอะไรฝากอะไรถึงน้องๆอ่านะครับก็อัญเชิญครับ
ก็อัญเชิญเลยค่ะก็ระยะเวลา จริงอยู่ในแลบมาประมาณสามปีครึ่ง ก็คือได้พัฒนาตัวเอง ตั้งแต่แรกจนตอนนี้จริงต้องจริงต้องขอบคุณทั้ง อาจารย์ที่ทำให้ได้อยู่แบบนี้ เนี่ยถ้าไม่ได้อยู่แบบนี้คงไม่เป็นแบบนี้
ดีกว่านี้
ไม่ใช่ค่ะไม่เหมือนพี่นิวนี่
ขอบคุณพี่ที่ทำให้อยู่นาน
คือ ไอการจบการศึกษาครั้งนี้ต้องขอบคุณทั้งแบบอาจารย์จีนอาจารย์เอิร์ธเลยถ้าแบบว่าไม่เคี่ยวเข็นให้แบบว่า เฮ้ยกลับมาเมื่อไหร่จะจบสักที มาทำเล่มเถอะผมขอร้องเลย ก็แบบว่า
ขอร้องเลยอ่ะ
อาจารย์ก็ขอร้องเลยนะก็เลย ก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าความสำเร็จเนี่ยถ้าไม่ได้อาจารย์ทั้งสองท่านเคี่ยวเข็นให้บอกให้ไปทำให้ไปแนะแนวทางว่าต้องเดินทางยังไงก็คงไม่มีวันนี้แน่นอนเลยนะคะแบบอาจารย์ก็เป็นแบบ ไม่ได้ไม่ได้พูดดีนะคะอาจารย์พูดมาจากหัวใจเลย แบบว่า กลั่นกรองมาแบบว่าจริงใจ
ไอ้เก้าสิบสิบแล้วตอนนี้เก้าสิบสิบแล้ว
จริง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 หยิบทิชชู่ให้กันเถอะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้น้ำตานะใช้น้ำลาย
ไม่แต่ว่าต้องต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคนจริงๆค่ะคือ ที่ที่บอกว่าดีขึ้นก็เพราะอาจารย์บอกว่าไปทางนี้สิเราเลยทำตามถ้าเราดื้อไม่ทำตามเนี่ยเราก็คงไม่แบบไปทางนี้ก็เลยบอกว่าที่สุดแล้ว Smart Lab ของเรา
แต่พวกที่เรียนอยู่เนี่ยอาจารย์พูดก็ทำตามนะ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่นิวพี่ปุ๊ก จริงก็มีทั้งพี่บอล
ชอบลวนลาม
ที่ทำให้หญิงรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น นี่ต้องดูแลตัวเอง
ระวังไม่ให้
จะระวังตัวไง
ใช่ใช่ถ้าไม่มีพี่นิวพี่ปุ๊กนะหญิงคงแบบว่าอาจจะต่อสู้คนภายนอกไม่ได้อันนี้ พอพอเจอแบบผู้ชายภายนอกเอ๊ะเขาจะนิสัยเหมือนพี่นี่แหละ
เดี๋ยวต้องแท็กอ่ะต้องแท็กอ่ะ
ชอบชอบชอบ
ถ้าไม่มี
ต้องแท็กพี่ปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้จะถูกนำไปสู่คานาซาวะ University
เขาเรียกว่าแบบว่าพี่นิวเนี่ยเป็นทำให้หญิงเรียนรู้วิธีการต่อสู้กับผู้ชายเร็วๆ ล้อเล่น
ไม่ได้พี่พี่พี่ต่ำกว่าดีนิดนึง
ไม่ใช่จริงๆก็แบบคือเอาเอาข้อเรื่องนิดนึงนะคะคือพี่นิวพี่ปุ๊กเนี่ยช่วยทำให้ รู้ว่าต้องทำยังไง เวลาเขาซีเรียสเขาก็เขาก็ซีเรียสนะอย่างพี่ปุ๊กอะไรเงี้ยเขาจะเอ้ยทำไมมึงไม่อ่านแบบนี้ทำแบบนี้มึงหาได้นี้สิอะไรเงี้ยพี่บอกทำไมไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ก็คือจะถามพี่เขาได้ตลอดก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆในแลบได้เรียนรู้นะคะอ่าถ้าไม่มีคนก็แค่นี้แหละที่ดีนะมีจริง
เจม
ก็เป็น
คนเลย
โหแต่ละคน
พูดแรงๆเลยพูดแรง
แรงๆแรงๆเลยจ้ะ
เต็มเหนียวเลย
เต็มเหนียว